กลุ่มงานตรวจลายนิ้วมือแฝงศูนย์พิสูจน์หลักฐาน 3 มีหน้าที่รับผิดชอบคือ 1. ตรวจพิสูจน์รอยลายนิ้วมือฝ่ามือฝ่าเท้า 2. ตรวจสอบลายพิมพ์นิ้วมืออัตโนมัติโดยใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ และมีขีดความสามารถดังนี้ 1. ตรวจพิสูจน์รอยลายนิ้วมือ ฝ่ามือ ฝ่าเท้าแฝง เปรียบเทียบกับตัวบุคคล 2. ตรวจพิสูจน์รอยลายนิ้วมือแฝงด้วยสารระบบลายพิมพ์นิ้วมืออัตโนมัติ 3. ตรวจพิสูจน์รอยลายนิ้วมือแฝง เปรียบเทียบกับรอยลายนิ้วมือแฝงในสารระบบลายพิมพ์นิ้วมืออัตโนมัติ มีพื้นที่รับผิดชอบ 8 จังหวัดของตำรวจภูธรภาค 3 จากนโยบายของรัฐบาลโครงการรถคันแรก ทำให้มีปริมาณรถยนต์เพิ่มมากขึ้นจำนวนมาก ซึ่งจะก่อให้เกิดปัญหาการโจรกรรมรถยนต์และทรัพย์สินสิ่งของมีค่าภายในรถ ดังนั้นคนที่มีรถยนต์ควรระมัดระวังเรื่องดังกล่าวให้มากยิ่งขึ้น ดังคลิปวิดีโอที่จะนำเสนอต่อไปนี้ อันนี้น่าจะดีกว่า
กระเป๋าหายไปไหนเนี่ยกระเป๋า เฮ้ย กระเป๋าหายอ่ะ โอ๊ยไม่เห็นน่ะกระเป๋าหาย โทรศัพท์ โอ๊ยโทรศัพท์ ฮัลโหล ค่ะกองเมืองใช่ไหมคะ ค่ะ เนี่ยค่ะจอดรถไว้ที่บิ๊กซีอะค่ะ พอดีรถโดนงัดนะคะเอากระเป๋าไปค่ะในรถค่ะ ค่ะค่ะให้หนูรออยู่ใช่ไหมคะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
รอยลายนิ้วมือแฝงที่ตรวจเก็บได้จากรถยนต์คันที่ถูกโจรกรรม ได้นำมาส่งค้นกับฐานข้อมูลลายพิมพ์นิ้วมือ 10 นิ้ว ในสารบบลายพิมพ์นิ้วมืออัตโนมัติของกองทะเบียนประวัติอาชญากร ผลการตรวจพิสูจน์ปรากฏว่า รอยลายนิ้วมือแฝงดังกล่าวตรงกันกับลายพิมพ์นิ้วมือ 10 นิ้วของนายวี วอกแวก จึงลงความเห็นว่าเป็นลายพิมพ์นิ้วมือของบุคคลคนเดียวกัน ในปัจจุบันฐานข้อมูลลายพิมพ์นิ้วมือ 10 นิ้วของกองทะเบียนประวัติอาชญากร มีประมาณ 10 ล้านแผ่น และฐานข้อมูลรอยลายนิ้วมือแฝงมีประมาณ 200,000 รอย ข้อห่วงใยและควรระวัง 1. ไม่ควรจอดรถไว้ห่างไกลหรือที่เปลี่ยว ควรมีคนเฝ้าดูแล หรือยาม รปภ.ก่อนจอดรถทิ้งไว้ 2. ก่อนทิ้งรถควรไปตรวจสอบการล็อกประตูรถและใช้อุปกรณ์กันขโมยให้ครบถ้วน 3. ไม่ควรทิ้งทรัพย์สินหรือสิ่งของมีค่าไว้ในรถล่อตาคนร้าย 4. ติดตั้งโคมไฟส่องสว่างมองเห็นทั้งในและนอกรั้วบ้าน หากจำเป็นต้องจอดรถนอกบ้าน ควรจอดชิดขอบทางหน้าบ้าน และควรติดตั้งสัญญาณกันขโมยไว้เตือนภัย 5. จอดรถในบ้านต้องเอาท้ายรถออกนอกบ้าน ล็อกรถและใช้สัญญาณกันขโมย 6. การจอดรถในสถานที่ใดๆ ควรเลือกจอดรถในที่ที่เราสามารถมองเห็นรถได้ 7. อย่าทิ้งกุญแจรถไว้ในรถเมื่อจอดรถลงไปทำธุระไม่ว่ากรณีใดๆก็ตาม 8. การนำรถไปซ่อมหรือรับบริการ ควรอยู่ดูแลการซ่อมหรือการบริการอย่างใกล้ชิด หากมีความจำเป็นต้องทิ้งรถไว้ซ่อมหรือบำรุงรักษา จะต้องเป็นผู้ที่คุ้นเคยหรือไว้ใจได้เท่านั้น 9. กุญแจรถถือเป็นเรื่องสำคัญที่ใช้ในรถทุกระบบ หากสูญหายควรรีบเปลี่ยนกุญแจใหม่ทันที 10. เมื่อติดตั้งอุปกรณ์กันขโมยแล้วต้องเก็บเป็นความลับโดยเฉพาะ
บอกให้ปิดเสียงมือถือ
กูตกใจหมดเลยสิ